สวัสดีครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับที่ซื้อกล้อง atomo จากเราไปแล้วเนี่ย ก็ยังตั้งค่าไม่ค่อยเป็นนะฮะ เราก็เลยจะทำวิดีโอคร่าวๆ เพื่อสาธิตวิธีการตั้งค่าของกล้อง atomo ให้นะฮะ ก็เปิดเปิดเครื่องทำปุ่มนี้นะครับผม สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ไม่มี Wi-Fi นะฮะ เป็นรุ่น atomo สีดำ การเข้าเมนูเนี่ยให้เรากดปุ่มด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าจะมีเมนูอยู่สามช่องนะฮะ เราเลื่อนเราเลื่อนเมนูหลักโดยการกดชัตเตอร์ข้างบนนะฮะ อันสุดท้ายที่เป็นรูปเฟืองเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าของกล้อง ทีนี้เรามาตั้งค่าถ่ายวิดีโอก่อนนะฮะ Movie Size เนี่ย ก็จะเป็นการเลือกขนาดของวิดีโอ ว่าจะใช้วิดีโอแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถ้าเราเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย เราจะได้ frame rate ที่มากขึ้น ทีนี้ frame rate มากขึ้นเนี่ย ก็จะมีผลส่งผลให้ภาพภาพเนี่ยเคลื่อนไหวออกมาได้สมจริงมากขึ้น รวมถึงเอาไปทำ slow motion ในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอบางบางอันได้ด้วยนะครับ เลื่อนเมนูโดยการกดปุ่มด้านข้างๆนะฮะ เลือกเอ่อเลือกเมนูวันนั้นโดยการกดชัตเตอร์ข้างบนนะครับ Loop Record กรณีที่เราไปใช้บนรถยนต์เนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ต้องการอัดแบบ long shot นะฮะ เราก็จะใช้เป็นลักษณะของตัดทีละไฟล์ ไฟล์ละ ห้าถึงสิบ นาทีนะฮะ เราสามารถเลือกได้ on หรือ off ก็ได้นะครับผม ในที่นี้จะตั้ง off ไปก่อนนะครับ Date stamp ก็คือแต่การถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเราจะให้มีวันที่อยู่ด้านมุมขวาของรูปนะฮะ ซึ่งโดยคนทั่วไปปกติเขาก็จะออกนะฮะ ขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะ ก็จะโชว์เฉพาะวันที่ก็ได้ หรือจะโชว์ทั้งวันที่และเวลาก็ได้ หรือจะออกก็ได้นะครับ Exposure เนี่ยเป็นการเพิ่มแสงหรือลดแสงจากตัวกล้องนะฮะ การเพิ่มแสงเนี่ยบางทีมันจะช่วยให้เราเห็นคนได้ชัดขึ้นในกรณีที่มี background ค่อนข้างสว่าง เช่นการถ่ายย้อนแสงหรือว่าการไปเที่ยวเมืองนอกแล้วไปเล่นสกีอย่างเงี้ยฮะ บางทีเราต้องเพิ่ม exposure เพื่อให้เห็นหน้าคนชัดขึ้นนะครับ exposure เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บวก สองจุดศูนย์ นะฮะ ไปจนถึงลบ สองจุดศูนย์ ขึ้นอยู่กับความสว่างของภาพที่เราถ่ายณขณะนั้นด้วยนะครับ ทีนี้เรามาตั้งค่าในส่วนของภาพถ่าย Resolution ก็คือความละเอียดของภาพถ่ายนะครับ ตัวกล้องจากโรงงานตั้งไว้ที่ สอง เมกะพิกเซล ซึ่งจะไม่ค่อยละเอียดนะฮะ เราจะปรับให้เป็น สิบสอง ล้านพิกเซล นะฮะ ตัวถัดไป Single Shot คืออะไร เป็นการตั้งค่าในการถ่ายรูปนะครับ ว่าเราใช้วิธีการถ่ายรูปแบบไหน เอ่อ กล้องรุ่นนี้ของ Atomo เนี่ย ในการถ่ายรูปจะง่ายมากเลย ก็คือแค่กดปุ่ม ปุ่มนี้ปุ่มเดียว ก็จะเป็นการถ่ายรูปแล้ว ทีนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ ถ้าเราตั้งเป็นแบบ Single Shot ก็คือถ่ายแล้วมันก็จะออกมารูปเดียวนะฮะ ถ้าเราตั้งเป็น Burst Photo ถ่ายแล้วก็จะออกมา สาม รูปติดกันนะฮะ ลักษณะของรูปพวกกีฬาที่ใช้ความเร็วสูงบางทีฮะ ก็จะออกมาเป็นสามภาพติดกัน Self Timer เนี่ย ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้กับไม้เซลฟี่นะครับ สามารถตั้งได้ ห้า วิหรือ สิบ วิก็ได้นะครับ ก็คือกดถ่ายหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะกล้องก็จะถ่ายตามวินาทีที่เราเลือกไว้ ก็เหมาะกับการใช้กับไม้เซลฟี่นะครับ สำหรับโหมด Time Lapse นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราตั้งค่าว่าให้กดชัตเตอร์ครั้งหนึ่งเนี่ย ให้มันถ่ายเองทุกๆช่วงกี่วินาทีนะฮะ ก็เหมาะสำหรับเวลาที่เราแบบใช้ไม้เซลฟี่ แล้วเรากดถ่ายครั้งเดียว เราก็ให้มันถ่ายไปเองเรื่อยๆนะฮะ เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ สอง วิไปจนถึง หกสิบ วิเลยนะฮะ คือช่วงกว้างของมันอะว่าทุกๆ สอง วิให้ถ่ายหนึ่งชัตเตอร์อะไรเงี้ยฮะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็กด off ไปนะครับ เมนูสุดท้ายเป็นเมนูตั้งค่านะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เสียง เสียงของเครื่องว่าเปิดเครื่องให้ดังไหมนะฮะ กดชัตเตอร์ให้ดังไหมนะครับ ให้มีเสียงบีบหรือเปล่า หรือว่า volume เนี่ย volume เสียงบีบ เสียงกดชัตเตอร์อะไรพวกนี้จะให้มีระดับเบาดังแค่ไหนนะครับ ก็เลือกได้ Power Frequency ก็คือเอ่อการกินไฟนะครับ ก็ตั้งได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์จนถึง หกสิบ เฮิร์ตซ์ หรือจะตั้ง auto ก็ได้ครับ Panel Protect ก็คือว่า เอ่อ เวลาเราไม่ทำอะไรกับกล้องเนี่ย เราจะให้กล้องเนี่ยมันปิดหน้าจอลง แต่ยังไม่ปิดเครื่องนะฮะ ว่ากี่นาที เราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่ง นาที สาม นาที ไปจนถึง ห้า นาทีนะฮะ หรือจะตั้ง off ถ้าตั้ง off เนี่ย ก็คือมันจะไม่ดับเลย หน้าจอจะไม่ดับเลย จนกว่าเราจะปิดเครื่องเองนะครับ อันนี้ตั้งไว้ หนึ่ง นาทีนะฮะ Power Save ก็คือว่าจะให้เครื่องเนี่ยปิดตัวลงเมื่อเราไม่ใช้งานเนี่ยกี่นาทีนะฮะ ก็จะมี หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาที หรือไม่ปิดเลยก็เหมือนกัน ยิ่งเราตั้งน้อยก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้ตั้งวันที่นะฮะ ก็จะมีตั้งแต่เดือน วันเดือนปีนะครับผม เลื่อน เลื่อนโดยการกดปุ่มด้านข้างนะฮะ วันนี้ก็เป็นเดือน เดือนที่สิบสองนะฮะ วันที่สิบสอง เวลานี้เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะครับผม สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เป็นวันเดือนปีหรือว่าเดือนวันปี ก็ได้นะครับ ภาษานะครับ เราเลือกได้ มีหลายภาษาเลยรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ Format ก็คือถ้าเราต้องการล้าง ล้างตัว Memory Card ทั้งหมดเนี่ย ก็กดปุ่มนี้ได้นะครับ หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กรณีที่เราหมุนกล้อง กลับด้านนะครับผม บางคนเอาไปติดท้ายรถ หรือว่าใต้เบาะนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับค่าให้มันหมุนกลับด้านได้นะครับ ปรับค่าใหม่ทั้งหมด ถ้าเราต้องการรีเซ็ตเครื่องเลยก็ใช้ปุ่มนี้นะครับ เวอร์ชันก็จะเป็น เวอร์ชันของซอฟต์แวร์เครื่องนะฮะ ก็ตั้งไว้ที่ SportCam เอส สอง นะครับ ก็นี่เป็นการตั้งค่าของเครื่อง ของกล้องนะฮะ Atomo รุ่นไม่มี Wi-Fi นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์